สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชนะคะ วันนี้มะนาวพาทุกคนนะคะมาเช็คความเรียบร้อยของรถยนต์ค่ะก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ ซึ่งคันนี้เป็นรถ Honda City Hatchback รุ่น S+ นะคะ รุ่นเริ่มต้นค่ะ คันนี้นะคะส่งถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยค่ะ ปลายทางจังหวัดยโสธรนะคะ ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่ให้เซลล์มะนาวดูแลรถใหม่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มต้นนะคะ เช็คความเรียบร้อยจากทางด้านหน้าของรถยนต์ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเช็คไปรอบๆคันนะคะ ภายในภายนอกกันเลย ก็เริ่มต้นนะคะจากด้านหน้าเลยนะคะ ตอนนี้มะนาวเปิดระบบไฟไว้ให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นการเช็คด้วยนะ ว่าในส่วนของไฟหน้านะคะ ติดปกตินะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะมะนาวติดตั้งในส่วนของสเกิร์ตนะคะ รอบคันให้ลูกค้าเพิ่มเติมด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะที่มะนาวแจ้งไปเบื้องต้นนะคะ ก็จะเป็นรถยนต์ Honda City Hatchback รุ่น S+ ค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 599,000 นะคะ คันนี้เป็นสีเทาโซนิกมุกค่ะ จะมีค่าสีบวกเพิ่มอีก 6,000 บาทค่ะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ติดตั้งในส่วนของชุดแต่งแล้วเรียบร้อยนะคะ สเกิร์ตด้านหน้าจะอยู่ชิ้นส่วนบริเวณนี้นะคะ ติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ อุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปอีกก็จะเป็นในส่วนของคิ้วตกแต่งซุ้มล้อหน้านะคะ ก็ติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ฟิล์มที่เราให้ลูกค้านะคะ ก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกฟิกคูลค่ะ บานหน้านะคะ ความเข้มอยู่ที่ 60% ค่ะ แล้วก็รอบคันคันนี้อยู่ที่ 80% ค่ะ แล้วก็สำหรับชิ้นส่วนนี้นะคะ จะเรียกว่าเป็นคิ้วกันสาดนะคะ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 4 ชิ้น ก็ติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะคะ ถัดมานะคะสำหรับบริเวณด้านข้างของรถยนต์ค่ะ ติดตั้งในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นเงื่อนไขนะคะ ที่มะนาวคุยกับลูกค้านอกในส่วนของชิ้นส่วนอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะคะ ก็คือเราติดตั้งให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยค่ะ สำหรับบริเวณด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นชิ้นส่วนของแท้โมดูโลนะคะ สเกิร์ตด้านข้างก็จะมีแผ่นเพจโมดูโลติดอยู่นะคะ คันนี้เป็น รุ่นเริ่มต้นนะคะของรถยนต์ 5 ประตู ถัดมาค่ะสำหรับบริเวณด้านท้ายของรถยนต์ ก็จะมีติดตั้งในส่วนของเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดนะคะทำสีเดียวกันกับสีรถยนต์เรียบร้อยค่ะ แล้วก็สเกิร์ตด้านหลังนะคะคันนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตรอบคันแบบท่อคู่นะคะ สเกิร์ตหลังแบบท่อคู่นะคะ สำหรับไฟท้ายนะคะของ Honda City Hatchback ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย ก็คือตอนนี้มะนาวเช็คระบบไฟไปในตัวให้ลูกค้าด้วยนะคะ ก็สำหรับบริเวณด้านท้ายนะคะ ก็ปูผ้ายางแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนวมหุ้มเบลนะคะ เพิ่มเติมให้ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราเช็คใต้ถาดท้ายกัน ใต้ถาดท้ายนะคะ ก็จะมีชุดแม่แรงค่ะ แล้วก็จะมียางอะไหล่รถยนต์นะคะ อันนี้ก็ครบถ้วนนะคะ เรียบร้อย ก็คันนี้นะคะ ส่งขึ้นรถสไลด์นะคะ ไปส่งถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ หรืออยู่จังหวัดอื่นนะที่ไม่ใช่โคราชก็สามารถซื้อรถยนต์กับมะนาวได้นะคะ ทางออนไลน์นะคะ มะนาวมีเพจนะ เพจ Facebook นะคะ ก็พิมพ์ชื่อภาษาไทยได้เลยนะคะ เซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามเข้ามาคุยเงื่อนไขกันได้นะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ มีในส่วนของเคลือบเซรามิกรอบคันให้ลูกค้าด้วยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นเคลือบเซรามิก 3M นะคะ รับประกันให้ถึง 3 ปีเลย ปูผ้ายางให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมส่งถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย คันนี้ก็มีติดตั้งในส่วนของคิ้วบันไดแบบ LED นะคะ จะติดตั้งอยู่บริเวณนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รวมถึงแป้นวางเท้าแบบสปอร์ตนะคะ ก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็คันนี้มีในส่วนของไฟส่องสว่างที่เท้าด้วยนะคะ คันนี้เป็นรุ่น S Plus รุ่นเริ่มต้นนะคะ เบาะนั่งก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำแบบนี้นะคะ ก็จะไม่มีพนักเท้าแขนนะคะ แต่ก็สามารถวางแก้วน้ำได้อีก 2 ตำแหน่งบริเวณนี้นะคะ ด้านหน้าก็วางได้อีก 2 ตำแหน่งเลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลักษณะแบบนี้ เครื่องเสียงนะคะ สามารถรองรับบลูทูธได้นะคะ ก็สำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะจะซื้อรถกับมะนาวยังไงนะคะ เราสามารถคุยเงื่อนไขกันนะคะ โอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทค่ะ หลังจากนั้นเนาะมะนาวจะประสานงานไฟแนนซ์ประจำพื้นที่นะคะ เพื่อนัดเซ็นลูกค้านะคะ สัญญาผ่านสะดวกมารับรถที่โชว์รูมก็มาได้เลยนะคะ หรือว่าไม่สะดวกมารับก็มีบริการส่งรถด้วยรถสไลด์นะคะสำหรับรถยนต์ Honda City Hatchback นะคะ ช่วงนี้สำหรับลูกค้านะคะที่รับรถนะคะ ก็จะได้รับในส่วนของ Honda Ultimate Care นะคะ ก็คือการขยายการรับประกันคุณภาพรถยนต์เพิ่มนะคะ อีก 2 ปีหรือ 40,000 กิโลนั่นเองค่ะ ร่วมกับของเดิมที่มีอยู่แล้วก็จะเป็น 5 ปีหรือ 140,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนนะคะสำหรับลูกค้าที่รับรถช่วงนี้นะคะ ของแถมจัดเต็มนะ อยากได้รถยนต์ Honda สวยๆ สักคันนะคะ ทักเข้ามาสอบถามเซลล์มะนาวเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ